สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกุมนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ นะคะ ว่ามันเรามาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะ ในช่วงระยะระยะเวลาสั้นๆนี้นะคะ คือช่วงนี้คุณ งานคุณเข้ามาเยอะ คุณทำไม่ไหวนะคะ ทำอันนั้นจะเสร็จก็ยังไม่เสร็จมาเริ่มงานใหม่ใกล้จะเสร็จก็ยังไม่เสร็จ สรุป ทำงานไม่เสร็จสักอย่างอะไรประมาณนี้ นะคะ การงานที่เข้ามาถือว่าดีมากๆเลยนะคะเนี่ย นะ แต่มันมีเรื่องเรื่องของหัวใจ เรื่องของความรักความรู้สึก นะคะ คุณอกหักอะค่ะ รักคนที่เขาไม่รักเราอะใจแข็งยิ่งกับหินเลย นะคะ ช่างมันเถอะนะคะ เอาเอาเวลาที่เราเศร้าโศกเสียใจมาทุ่มเทกับงานตรงนี้ดีกว่า ซึ่งจะทำให้เราได้เงิน เยอะนะคะ คุณมีเกณฑ์ต่อเติมบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่ หรือหรือทำใหม่ทั้งหลัง หรือสร้างบ้านใหม่ทั้งหลังไปเลย นะคะ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยถือว่าดีมากๆเลย นะคะ ถ้าเป็นร้านค้าก็มีลูกค้าประจำ นะคะ ถ้าหากทำงานประจำก็คือ ทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งหัวหน้างาน ทั้งลูกน้อง คือช่วยกันเป็นอย่างดีอะนะคะ เป็นกัลยาณมิตรต่อกันด้วย นะคะ ส่วนความรักก็ช่างมันเถอะค่ะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมาก นะคะ ไม่ต้องคิดมากกับความรัก นะคะ ซึ่ง คือคุณอาจจะ คือนอนไม่หลับอะความดันขึ้น ปวดหัว นะคะ ระวังด้วยนะ แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างฉับพลัน นะคะ ตรงนี้ต้องต้องให้ระวังเพราะว่ามันขึ้นมาดำๆมันเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ อ่าความเศร้าโศกเสียใจ คิดมาก หนักอกหนักใจ กับความรัก ที่พลัดพรากจากกัน เอาเวลาที่คิดตรงเนี้ยมาคิดเรื่องงานดีกว่า เพราะงานของคุณขึ้นดีแล้วนะคะ ถึงมันจะจะทำทำไม่ไหว ทำไม่ไหวล่าช้าไปสักนิดนึงก็ ก็ยังดีกว่าไปหมกมุ่นอยู่กับตรงนั้น นะคะ เพื่อนฝูงก็ดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี ซึ่งมันจะทำให้คุณทำงานได้ทำเงินได้เยอะ นะคะ อย่าอย่าไปคิดอ่า แต่เรื่องแบบนั้นนะคะ เททั้งใจให้กับงานไปเลยดีกว่า นะคะ อ่า ส่วนท่าน ท่านที่มีมีแฟนแล้วก็คือแฟนของคุณก็ดี นะคะ เธอเธอทั้งเธอและเขานี่ถือถือถือว่าดีใช้ได้เลย นะคะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเธอและเขาก็ได้ นะคะสำหรับท่านที่ไม่โสดนะคะส่วนท่านที่อกหักก็ ทำใจนะคะไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดมาก นะคะ ให้เททุกอย่างไปที่งานอย่างเดียวเพราะมันจะทำเงินให้คุณได้มาก นะคะ อ่าสำหรับอ่า คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข นะคะสมหวังในทุกๆเรื่อง นะคะการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ